ช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับมีน้ำท่วมที่ภูเก็ตครับที่ภูเก็ตเนี่ยเวลาเกิดน้ำท่วมน้ำมาเร็วไปเร็วแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มหาศาลนะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินของชาวบ้านที่นั่นครับทั้งบ้านเรือนของประชาชนรถและรถจักรยานยนต์ครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่ครับนี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นบริเวณชุมชนบ้านหัวควรครับอยู่ที่อำเภอกระทู้ ภาพนี้ถ่ายโดยชาวบ้านนะครับเป็นภาพกระแสน้ำจากเขากำมะลาพัดพาบ้านลอยไปกับกระแสน้ำครับเช่นเดียวกับรถยนต์ของชาวบ้านจุดนี้นะครับที่ถูกกระแสน้ำ พัดลอยไปเช่นเดียวกันล่าสุดทางทหารเร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อฟื้นฟูความเสียหายครับล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมบนถนนหลายสายในจังหวัดภูเก็ตกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับเพราะไม่มีฝนตกลงมาซ้ำส่วนระดับน้ำในคลองบางใหญ่ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำสายหลักที่จะนำออกจากพื้นที่ออกทะเลบริเวณปลายแหลมสะพานหินตอนนี้ปริมาณน้ำในคลองยังสูงอยู่ครับหลังตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักครอบคลุมทั้งจังหวัดจนเมื่อเช้ามืดได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่โดยน้ำไหลเชี่ยวแรงพัดพารถยนต์รถจักรยานยนต์และทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมากครับ
โรงเรียนก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่โรงเรียนบ้านท่าเรือตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางเนี่ยถูกน้ำท่วมขังและน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร ทางโรงเรียนได้เร่งประสานผู้ปกครองแจ้งขอหยุดทำการเรียนการสอนเป็นเวลา ห้า วัน ในช่วงนี้ก็จะสำรวจความเสียหายก่อนค่ะ
นะฝายชะลอน้ำคุ้งกระโดดเนี่ยตรงเนี้ยทำเป็นดักน้ำน้ำไหลไม่ทันกำลังจะไปเปิดฝายตรงนั้นให้น้ำไหลลงออกสู่ทะเลให้เร็วนะครับของตำบลหมู่หกของตำบลเชิงทะเลเพราะทำให้พื้นที่ของตำบลเทพทั้งในเขตเทศบาลเขตอบตเนี่ยทำให้น้ำท่วมขังนะครับก็ขอ ช่วยกันดูนะครับช่วยสอดส่องดูแลก็ช่องใครมีเหตุไหนรายงานเหตุการณ์ขอความช่วยเหลือก็รายงานทาง ช่องข่าวสารต่างๆได้ครับ
ด้านท่าอากาศยานภูเก็ตครับชี้แจงถึงกรณีผลกระทบเนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับทำให้มีน้ำท่วมขังตลอดเส้นทางการเดินทางมายังสนามบินครับอาจจะทำให้ผู้โดยสารพลาดเที่ยวบินได้จากเหตุการณ์นี้ส่งผลให้อากาศยานขาเข้าล่าช้านะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบทำให้เที่ยวบินขาลงจอดสนามบินอื่นจำนวน สิบเจ็ด เที่ยวบินได้รับผลกระทบไปด้วย แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ครับให้คนที่เดินทางไปยังสนามบินควรเดินทางไปล่วงหน้าอย่างน้อย สาม ชั่วโมงครับ